สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้ง mod ของเกม Norland เป็นภาษาไทยนะครับ เริ่มต้นมาที่ Facebook นะครับ มาที่เพจอยากลองแปล อย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมา หา ลิงก์ที่เป็นลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เป็นของเพจไหนก็ได้ ครับ แล้วก็เปิดลิงก์นี้เข้าไป ครับพอเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็มากดค้นหาตรงด้านนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็พิมพ์เกมเข้าไปครับ Norland Norland ครับกด enter เข้าไปหนึ่งที กดลิงก์นะครับ กดตรงนี้เข้าไป ปุ๊บเสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าดาวน์โหลด patch เนี่ยครับเป็น patch ของวันที่ 13 เดือน 9 เขาก็จะมีอัปเดตตลอดนะครับ วันนี้วันที่ 14 เดือน 9 อัปเดตตลอดเวลาจริงๆ แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ ครับพอกดลิงก์เข้าไปปุ๊บมันก็จะมีให้กดดาวน์โหลดแล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ นี้ปิดได้เลย เสร็จแล้วมันก็กำลังดาวน์โหลด ต้องบอกว่าการใช้ภาษาไทยของ mod ตัวนี้ครับมันจริงๆยังไม่ 100% นะครับ มันจะได้ประมาณ 90-95% ก็จากการที่ผมลองใช้ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ บั๊กอะไรก็แทบจะไม่ค่อยมีก็แล้วก็การแปลถือว่าดีเลยครับเสร็จแล้วพอดาวน์โหลดปุ๊บเราก็กดเปิดไฟล์ขึ้นมา เปิดไฟล์ขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมาเป็น zip นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ extract all นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ไปเลย กด skip ไป พอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับ เรามาที่ Steam ของเรา กด Steam นะครับ แล้วก็ไปที่เกมดูคลังเกม เสร็จแล้ว กดเข้ามาที่เกม Norland นะครับ แล้วก็มาที่จัดการคุณสมบัติ เสร็จแล้วมาที่ไฟล์ที่ติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็กดเปิดหาว่าไฟล์ของเราอยู่ไหน ทีนี้เราก็จะได้ไฟล์นี้ออกมาที่เราติดตั้งไว้ในที่ Steam ครับ แล้วก็เปิดไฟล์ที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ ที่เราเพิ่งแตกไฟล์มาเมื่อกี้ครับ เสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือ Copy ไปเลย ครับ แล้วก็ ก็ copy ลากลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ ปึ๊บเรียบร้อย ทีนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เรามาที่ตั้งค่านะครับ ตอนแรกของทุกคนจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่า ทีเนี้ยมันจะมีของภาษาไทยขึ้นมา ครับ เราก็กดไปที่ภาษาไทยแล้วก็ตกลง ก็จะเป็น เกมภาษาไทยแบบนี้แล้วครับ ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ